สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ใบเตย สุธีวันเคลื่อนไหวแล้วหลังสาวช้ำใจ CF กระเป๋าแบรนด์เนมไม่ตรงปก เรียกได้ว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเมื่อสาวน้ำตาตกหลังซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเจ้าแม่เพลงลูกทุ่งใบเตย สุธีวันเห็นสภาพของจริงรับไม่ได้โดยหญิงสาวคนดังกล่าวได้ออกมาแชร์ประสบการณ์อันเลวร้ายเนื่องจากซื้อกระเป๋ามาในราคา ห้าหมื่น บาทบวกค่าส่ง สองร้อย แต่ไม่ได้บัตรหรือใบอะไรซ้ำส่งรูปกระเป๋าที่ได้ไปขายให้กับเพจแบรนด์เนมที่แรกให้เพียง เจ็ดพัน บาทที่ที่สองให้ราคาไม่เกินหมื่นที่สุดท้ายเขาไม่รับรุ่นนี้เลยก่อนเตือนอุทาหรณ์สิ่งที่ได้มาไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปต้องบอกว่าล่าสุดใบเตย สุธีวันนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังสาวช้ำใจ CF กระเป๋าแบรนด์เนมกลางไลฟ์แต่ไม่ตรงปกโดยงานนี้เธอนั้นก็ได้กล่าวว่าอยากถามลูกค้าว่าทำไมไม่ติดต่อกลับมาหาตนเลยที่ผ่านมาไม่เคยคิดโกงลูกค้าถ้าทุกเคสที่มีปัญหาตนพร้อมคืนเงินอย่างเคสนี้ตกลงคืนของและคืนเงินเต็มจำนวนได้ปุ๊บก็โอนเงินคืนเลยวอนขอความเป็นธรรมกับตนด้วยเพราะลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าจะคืนตั้งแต่แรกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ